ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเป็น อี พี ที่ ห้า กับสัตว์ประหลาดของเทรเวอร์ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการรวบรวมสัตว์ประหลาดที่ดูน่ารัก มุ้งมิ้ง ซึ่งบางตัวก็เป็นมิตร แต่บางตัวก็ไม่เป็นมิตรนะ และถ้าหากว่าชอบหรือไม่ชอบตัวไหนยังไง ดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยล่ะ โอเค ไปชมกันเลยจ้า
ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคยูไลค์
หมีสยองขวัญ ตุ๊กตาหมีของเล่นที่เด็กส่วนใหญ่จะมีไว้เหมือนเป็นเพื่อน เอาไว้นอนกอดให้อุ่นใจในทุกค่ำคืน แต่เจ้าตุ๊กตาหมีที่ว่านี้ บางทีมันก็อาจจะมาในรูปแบบของหญิงสาวที่สวมหัวมาสคอต ซึ่งมันก็มีชื่อว่าโยโย่ โดยมันจะยืนทำตัวนิ่งๆ ไม่ส่งเสียงและรอหาจังหวะให้เหยื่อของมันที่เป็นเด็กๆเผลอ แล้วมันก็จะจัดการทันที หรือบ้างก็ว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจหมีที่มีหน้าตาอันสุดสยองขวัญได้อีกด้วย กระต่ายปีศาจ กระต่ายสัตว์ขนปุยสุดน่ารัก ซึ่งตุ๊กตากระต่ายนั้นก็ได้รับความนิยมไม่แพ้ตุ๊กตาหมีเลย แต่สำหรับเจ้ากระต่ายตัวนี้มันมีชื่อว่า Humanoid Rabbit ซึ่งมันก็อาจจะดูเหมือนน่ารัก แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือกระต่ายปีศาจที่มีขนาดเท่าจิงโจ้ และมือของมันก็มีห้านิ้วเหมือนของมนุษย์โดยมันจะย่องออกมาตอนกลางคืนบริเวณลานกลางเต็นท์ที่มีคนมาพักผ่อน และมันก็จะทำเสียงร้องเรียกเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้ หลอกให้คนที่ได้ยินเดินเข้ามาและจับกินเป็นอาหาร น้อนก้อนเนื้อ น้อนก้อนเนื้อตัวเล็กๆสีแดงนี้มันมีชื่อว่า Little Nugget มีบางคนพบมันอยู่ในห้องครัวบริเวณชั้นเก็บอาหารแถวแถวกล่องขนมปัง นั่นก็เพราะมันกำลังหาของกินจำพวกขนมต่างๆที่มันชอบอยู่นั่นเอง มันมีสี่ขาลำตัวไม่มีผิวหนังปกคลุม และดวงตาทั้งสองก็บิดเบี้ยวไม่เท่ากัน มันไม่มีความอันตรายแถมเป็นมิตรกับมนุษย์แต่ว่ากันว่าถ้ามันถูกรังแกทั้งร่างกายและจิตใจจนทำให้มันโมโหแล้ว มันก็จะกลายร่างเป็นเดอะแลมจอมโหดไร้ปราณีที่มีขนาดมหึมา ตัวกินเหรียญ สัตว์ประหลาดตัวนี้มันมีขนาดที่เล็กมากๆเหมือนกับหนูแต่เดินสองขาซึ่งมันก็มีชื่อว่าเนอโป มันชอบอาศัยแอบอยู่ในบ้านของมนุษย์และอาหารของมันก็คือเหรียญขนาดต่างๆที่คนเผลอทำหล่นหรือวางเอาไว้จนทำให้มีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเหรียญของฉันหายไปไหน ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและรู้ความลับมากมายและหากเมื่อมันกินเหรียญไปแล้วอารมณ์ดีมันก็จะแอบมากระซิบบอกความลับแก่มนุษย์ซึ่งอาจเป็นเลขท้ายสามตัวของงวดนี้ก็เป็นได้ มายคราฟ ครีปเปอร์ Minecraft เกมแนวเอาชีวิตรอดรูปทรงบล็อกสี่เหลี่ยมซึ่งเจ้าตัวครีปเปอร์สัตว์ประหลาดที่มีระเบิดอยู่ในร่างกายนี้มันก็คอยจะมาวิ่งไล่แจกผู้เล่นจนต้องวิ่งหนีกระเจิงโดยตัวครีปเปอร์ของ Trevor Henderson นั้นก็มีส่วนคล้ายกับตัวที่อยู่ในเกม Minecraft แต่ว่าหน้าของมันจะทำปากบึ้งกว่าตาก็กลมโตเหมือนไม่สบอารมณ์ส่วนอีกภาพเจ้าครีปเปอร์ตัวใหญ่มันก็ยืนดักรอคนอยู่ที่ข้างทางรถไฟตอนกลางคืนโอ้รีบเผ่นกันดีกว่า ชายหน้ายิ้มคอยาว Very Scary Man หรือผู้ชายที่น่ากลัวมากก็คือชื่อของสิ่งมีชีวิตตัวสีแดงไร้ผิวหนังที่มีคอยาวและใบหน้าของมันก็มีรอยยิ้มที่กว้างมาก ข้อมูลของสิ่งมีชีวิตนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆรู้เพียงแต่ว่ามันไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์เพราะเท่าที่เห็นจากภาพถ่ายของชายคนนี้แล้วทั้งคู่ก็สามารถยืนอยู่ด้วยกันได้อย่างปกติดีแถมมันก็ยังชูสองนิ้วให้กล้องด้วยช่างเป็นภาพที่น่ารักและดูอบอุ่นจริงๆว่าแม่ คนแคระสะกดรอย The Stalking Dwarf มีความหมายว่าคนแคระนักสะกดรอยตาม ซึ่งมันก็คือชื่อของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ แต่ก็มีบางคนเรียกมันว่าปีศาจหมูแคระ เนื่องจากตัวมันเป็นสีชมพู ส่วนใบหน้าก็เหมือนกับหน้าของมนุษย์ มันไม่มีดวงตา มีแต่โพรงสีดำกลวงโบ โดยมันจะปรากฏตัวในป่าตอนกลางคืน และคอยสะกดรอยตามนักเดินป่าล่าสัตว์ ซึ่งมันก็เคลื่อนที่ได้อย่างเงียบมากๆ และเมื่อมันจู่โจมทุกอย่างก็เป็นอันจบ เกมโอเวอร์ เด็กที่ถูกลืม The Forgotten Baby ก็คือเด็กน้อยที่ถูกทิ้งไว้ในห้อง และด้วยความโศกเศร้ามันจึงร้องไห้อย่างโหยหวนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ไม่มีรายงานว่ามีผู้ใดเคยถูกมันทำร้าย ซึ่งมันก็อาจจะไม่เป็นอันตรายก็ได้ เพียงแต่มันมีนิสัยชอบเล่นซนเหมือนเด็ก วิ่งซนไปตามสถานที่ต่างๆ ปรากฏตัวให้คนเห็นเพื่อแกล้งให้ตกใจเท่านั้นเอง ดวงตาที่กลมโตกับรอยยิ้มที่ไร้เดียงสานี้ มันก็คงแค่อยากจะบอกว่ามาเล่นเป็นเพื่อนกับหนูหน่อยสินะจ๊ะ หมูผี ที่ทางเดินตรงบันไดของบ้านหลังหนึ่งไม่ทราบสถานที่แน่ชัด โดยในภาพเราจะเห็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายหมูตัวสีชมพู มีแขนและมือเหมือนมนุษย์ ส่วนลำตัวก็เห็นเพียงแค่ครึ่งตัว มันโผล่ออกมาจากความมืด ดวงตาจ้องตรงมาด้านหน้า มีบางคนบอกว่าหมูผีได้ถูกบางสิ่งหรือคำสาปจนทำให้มนุษย์คนหนึ่งต้องกลายร่างเป็นหมูเช่นนี้ และคุณก็ควรระวังมันเอาไว้นะ เพราะมันก็อาจจะทำให้คุณมีสภาพกลายเป็นหมูได้เหมือนกับมันด้วยเช่นกัน ม้าคอยาว Long Horse คือม้าที่มีคอยาวยืดหดได้ไม่มีสิ้นสุด มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใจดี ไม่มีความชั่วร้าย เป็นมิตร และคอยช่วยเหลือมนุษย์ และเวลาที่มันเคลื่อนที่ เราก็จะได้ยินเสียงกระดูกของมันกระทบกัน และเสียงนี้เองหากเมื่อใดที่ได้ยิน ก็จงรู้ไว้เลยว่านี่คือลางบอกเหตุถึงสิ่งร้าย ถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันสามารถปรากฏกายหรือหายตัวจะให้ใครเห็นหรือไม่เห็นตัวมันก็ได้ ซึ่งคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวมัน การได้เห็นมันช่างถือว่าโชคดีมากๆแล้ว หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆ ก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาท คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ